สบายดีทุกคนคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้เอมี่กับพ่อใหญ่เฮาสองคนกำลังสิพากันเดินทางไปมิวนิกสิไปรับเอาวีซ่าเอมี่ก็ไปขอไว้ก็สองเกือบสามอาทิตย์ที่แล้วหั้นล่ะเพิ่นก็โทรมาบอกว่าวีซ่าจะออกแล้วเด้อมื้อนี้เฮาก็เลยพากันขับรถจากสตุตการ์ดมามิวนิกก็เกือบสามชั่วโมงมื้อนี้ก็ได้ทุกคน พอมาฮอดมิวนิกแล้วก็ไปรับเอาวีซ่าเนาะแต่ว่าเอมี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งพอดีว่าสถานที่เพิ่นก็บ่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกคน เย้เอมี่สิได้ไปเที่ยวแถบแอฟริกาแล้วทุกคนตามปกติแล้วก็เที่ยวแต่ในแถวโซนยุโรปเนาะบ่เคยไปแถบนั้นจักเทื่อเอมี่สิไปเที่ยวประเทศ Tunisaian ทุกคนเอมี่เคยไปขอวีซ่าเทื่อหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ผ่านเนาะมาขออีกรอบสองก็เลยผ่านทุกคนเอ้ยเอมี่ก็ตื่นเต้นสุดๆเลย หลังจากที่รับวีซ่าอีหยังเสร็จแล้วพ่อใหญ่ก็เลยพาเอมี่แบบขับรถเลาะเล่นเนาะก็พากันขับรถไปตามเมืองน้อยๆน่ะทุกคนเออ คือแบบเราก็มีเวลานะก็เลยมาเห็นเมืองนี้แต่ว่าเอมี่ก็บ่จื่อแล้ว ก็เลยแบบเห็นร้านอาหารหั้นนะทุกคนก็ติดหนทางหั้นล่ะ มันก็ว่างเนาะก็เลยพากันแวะกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็ได้ทุกคน เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่แบบว่าน้อยๆทุกคนเออเสียดายเอมี่ก็บ่ค่อยจื่อชื่อเมืองแล้วว่าชื่อเมืองอิหยังเนาะหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเอมี่ก็เลยแบบเอ่อย่างเลาะเล่นจักหน่อยหั้นล่ะทุกคนเออก็ก็บ่ค่อยมีกิจกรรมอิหยังให้เฮ็ดเด้ทุกคนเมืองนี้ก็ได้ แต่ว่าก็เป็นเมืองที่สะอาดสะอ้านเนาะดอกไม้ก็สวยงามทุกคนมื้อนี้เราก็สิพากันแบบว่าขับรถเลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ได้ก็บ่ได้กลับสตุตการ์ดเลยพ่อใหญ่ก็สิพาเอมี่แบบว่าอั่นพอเห็นเมืองใดแบบเป็นตานอนก็สิพากันจอดแวะนอนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราก็ตั้งใจสิพากันแบบไปเที่ยวกามิชเมืองกามิชนะเอมี่ก็เคยไปเที่ยวเทื่อหนึ่งแล้วทุกคน แต่ว่าช่วงนี้มันเป็น high season ทุกคนไปทางไหนป๊าด คือแบบเราก็บ่ได้พากันจองโรงแรมน่ะทุกคนพอเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วป๊าดโรงแรมนะทุกคน เต็มเต็มบ่มีที่พักเลย คือเต็มไปเบิดเมืองที่แบบว่ามีชื่อเสียงเมืองที่แบบว่าแบบคนไปเที่ยวหลายหั้นนะหั้นล่ะแล้วก็โรงแรมก็แพงทุกคนเออ จากคืนหนึ่งเคยจ่ายเนาะสองร้อย สามร้อยขึ้นมาแบบสี่ร้อย ห้าร้อยนะทุกคนข้อยก็เลยว่าบ่บ่บ่ไปหั้นล่ะก็เลยพากันขับรถมาอีกเมืองหนึ่งทุกคนเมืองนี้ก็อยู่แถวแบบใกล้ๆเมมมิงเงินเนาะเมืองนี้ก็ได้ก็บ่ค่อยมีกิจกรรมอิหยังให้เฮ็ดพอมาฮอดแล้วก็เออเป็นเมืองน้อยๆอีหลีทุกคนเมืองนี้ก็ได้หั้นล่ะก็เลยบ่รู้สิพากันไปทางใดก็เลยพากันนอนแบบพักผ่อนเบิ่งอ่าโอลิมปิกไปเนาะมื้อนี้ก็ได้ทุกคน แบบมานอนพักผ่อนอีหลีนะคือพ่อใหญ่เนาะคันเลาได้ออกจากบ้านแล้วเลาก็บ่อยากกลับบ้านนะพอดีว่าเลาก็เอ่อแถวบ้านที่เราอยู่มันก็บ่ค่อยมีกิจกรรมอิหยังให้เฮ็ดเนาะก็เลยพากันมานอนพักผ่อนทุกคนมื้อนี้ก็ได้เอาจั่งใดเอมี่ก็ฝากคลิปฝากวิดีโอไว้แค่นี้ล่ะจั่งมาพ้อกันในคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย